ในทุกๆ ห้า คนครับผม และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มการแข่งขันเปียโนใน section ที่ สาม กันเลยครับ ขอเชิญหมายเลข พี จี หนึ่งสามหนึ่ง ครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับ วันนี้น้องๆผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับ เตรียมความพร้อมกันมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ ส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านด้วยนะครับ ขอเชิญหมายเลข พี จี หนึ่งสามหนึ่ง ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยนะครับ ผู้เข้าแข่งขันคนแรกของ section ที่ สาม เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ให้กับความไปแล้วนะครับกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะครับของ section ที่ สาม นี้นะครับ